อี พี นี้ต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่เป็นปุบปับเนาะทันทึน
เออ
แม่ขอเป็น แม่ขอเป็น ขอเป็น ปีหน้าเลือกให้แม่อันนี้เลย ปีหน้าเอาอะไรคะหนู
Vanilla.
วานิลา คุณบีน่าต้องการไปก็คือเป็น K-pop Store นะคะ ซึ่งอยู่แถวนี้ มาดูที่ย่านบ้านเก่าที่เคยอยู่เมื่อปีกว่าๆนี่ค่ะ เป็นหนึ่ง high school ที่แบบนักเรียนเก่งๆ จะเข้าได้นะคะ เพราะมันจะไม่ค่อยมีแม่คนไหนมาแอบดูที่รั้ว แล้วก็มีหม่ามี
อืมคนเดียวแล้วก็เพื่อน
แล้วก็จะบอกว่าจะมีงบที่ให้ซื้อของได้ แต่อยู่ในงบประมาณนะคะ ตอนนี้ของบีน่าประมาณครึ่งนึงแล้ว
No.
เดี๋ยวมามีก็ต้องมีทริปแบบนี้กับน้องด้วยนะ
Okay.
ได้ไหมคะ แล้วหนูก็ไปกับ daddy ด้วยได้ไหมคะ
Yeah, okay.
ค่ะ อี พี นี้นะคะต่างๆนานานะคะ จะบอกว่าเมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ เราไปเที่ยว Yosemite มาใช่ไหมคะ
Yeah.
ซึ่งมา อี พี นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่อเมริกาค่ะ ซึ่งก็ อี พี นี้ต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่เป็นปุบปับเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเกิดมีทริปแม่กับลูกสาว ดูสิ กลัวเขาจะไม่รู้ว่าเป็นแม่กับลูกสาว ใส่เสื้อแมทกันแม่เลือกเอง เอาเป็นว่าใครอยากรู้นะคะว่าทริปนี้จะเป็นยังไงแม่กับลูกสาวจะไปที่ไหน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตั้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี นี้จะเป็นยังไง อ่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราสองคนนะคะกำลังจะเดินทางไปที่
นิวยอร์ก
ใช่ แล้วค่ะว่าน้องบุรินไปไหน
เขาอยู่กับคุณย่าแล้วก็เอ่อ
ใครคะ
<laughs> เอ่อพี่พรินซ์
เป็น cousin อ่ะเป็น cousin พี่พรินนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็อยากจะอยู่แบบ boy ๆ อย่างเงี้ย แล้วก็อยากอยู่คุณย่า เพราะฉะนั้นน่ะเราสองคนนะคะ ก็มีภารกิจที่จะต้องมาที่นิวยอร์กบางอย่างว่าง่ายๆแล้วกัน ส่วนคุณบีน่าก็คือเหมือนอยากจะมามาก่อนนะว่าเนาะ น้องชายกับ daddy ก็จะมาด้วย แต่ว่าเรามากันก่อน เพราะมันมีเวลาสั้นๆ แต่เราสองคนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่คุยกันไว้ว่าเราอยากจะมีทริปแบบแม่ลูก แม่กับลูกสาว พ่อกับลูกสาว แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็แม่กับลูกชายพ่อกับลูกชาย
แม่กับลูกชายพ่อกับลูกชายอ่าแบบนี้ เพราะฉะนั้นโอกาสดีตอนนี้ก็เกิดได้ทำก่อนนะคะ ก็เลยเป็นทริปแม่กับลูกสาว ณ มหานครนิวยอร์ก ซึ่งเราจะกลับไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากเราเคยอยู่มาแล้ว หก เดือน
Yeah เราไม่ได้มาเห็นบรรยากาศก่อนทุกคน
นี่ ใช่ เรามาก่อน daddy กับบุกลินเนาะ
Yeah.
โอเค we go see ได้เวลาเครื่องออกแล้วค่ะ
Bye.
โอ้โห ผลักเข้าไปลึก โอเค ยกกระเป๋าให้แม่ได้ด้วย ไปค่ะ หนูอยากนั่งไหน โอเคค่ะ เฉลยเลยนะคะทรันทำเสียงด้วยทรัน
Hun
เสียงอะไรไอเสียงเปลี่ยนใหม่สิทันทุน เออ แล้วนี่ก็คือสะพานอะไรคะ
Brooklyn Bridge.
ใช่แล้ว ต้องบอกว่ารอบนี้นะคะ เราจองโรงแรม เพราะว่าเรามากันแค่สองคน เราก็เลยมาอยู่โรงแรมนะคะ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับสะพานบรุกลินนี่เองนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราไปเช็คอินมาแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าให้รอแป๊บนึง น่าจะประมาณ ยี่สิบ นาที น้องคนนี้ก็เลยขอฟาดไอติมก่อนเลยใช่ไหมคะ
Yeah.
ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่ามันร้อนแป๊บหนึ่งเราก็จะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ตอนนี้เราขอชมบรรยากาศแถวนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวเยอะมาก วันนี้น่าจะเป็นวันเสาร์
Saturday.
วันเสาร์โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินนิดหน่อยก่อนเนาะลูกเนาะ
Yeah.
ว่ามีอะไรให้เราทานบ้างไปไปดูกันเริ่มต้นนะคะ แม่เอาง่ายไว้ก่อน ในเมื่อลูกได้ไอติมไปแล้ว แม่ขอเป็น แม่ขอเป็น ขอเป็นปีหน้าเลือกให้แม่อันนี้เลย <laughs> ไปกินเซ็นทรัลเวิลด์ไหมคะ แล้วก็ตรงเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ใกล้ๆชิคแชคนี่คืออะไรคะ ร้านอะไร คะ
Never say cut.
Never Say Cutz อ่ะแต่ตอนนี้เรากินสาขาตรงสะพานบรุกลินก่อนนะคะ เราทานข้าวเสร็จแล้วเข้าโรงแรมกันค่ะ Let's go
Go.
เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้ว
เราอยู่ที่แมนฮัตตันแล้ว
ใช่แล้ว แล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาหาเพื่อนซึ่งต้องบอกว่าเป็นร้านที่ตลกมากเลยว่าทุกครั้งที่เรามานิวยอร์กอะ
เพื่อน
เราเราจะชอบมาที่นี่เป็น
First stop.
first stop
อ๋อเนี่ย
เพราะว่าเพื่อนเรา
เพื่อน
เพื่อนเราทำงานอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็ถ้าใครเคยเห็นนะคะ เพื่อนบีน่านะคะ น้องไลล่านะคะ แม่ของน้องไลล่ากับเราก็คือเป็นเพื่อนกัน วันนี้เราก็เลยมาหาเพื่อนก่อน อันดับแรก
<laughs>
นี้เราอยู่ในย่านอ่า Lower East Side นะคะอุ้ยคิดถึงตอนอยู่นิวยอร์กนะบีน่านะ
Yeah, จำไม่ได้ Um, here.
ยังไงถึงแล้ว
Oh, Blue Ribbon.
เย้ หลังจากเราได้เจอรัสซี่แล้วนะคะ เจ้าเมืองแห่งมหานครนิวยอร์ก แล้วก็ลูกของนางก็ได้เจอกับลูกของฉันแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่โซโหถิ่นเก่าแล้วก็ย่านบาร์เก่าๆที่เรามักจะไปกันนะคะ วันนี้เริ่มวันแรกก็เบาๆนะคะ เดินสบายๆกลับมาบรรยากาศโซโหค่ะ แล้วก็ตอนนี้ลูกสาวก็กำลังจะบีน่าเอาอะไรคะหนู
Vanilla.
วานิลา
Actually, sorry.
นั่นไง
Can I for the vanilla in the cup? I don't want rainbow sprinkles.
ลูกฉันเป็นคนเสียงดังมาก ไหนไหนบอกด้วยบอกเมื่อกี้สั่งอะไรเขาใส่บอกหน่อยซิสั่งอะไรเขา
Vanilla in, in the cup.
โอเค เอาท่า vanilla and in the cup
Vanilla.
อ่า
Thank you.
Look who's back.
Me
<laughs> And look at the girls. Cute. Where's Ice? Aww.
เกนจ้ะ
All right.
Mom's here.
I know, Mom's here.
Mom life.
เออ เออบีน่าเร็ว แชมวันที่สองของเราวันนี้นะคะ แม่ลูก ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมสะพานบรุกลิน เพราะว่าโรงแรมเราอยู่แถวนี้ แล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้ไปขึ้นอะไรคะ
Merry go round.
ใช่ แถวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Time Out Market นะคะ ซึ่ง Time Out Market ก็คือจะเป็นแบบเหมือนแถวนี้คือ Dumbo ถูกไหมคะ อ่ะไกด์ไม่มีข้อมูลอะไรเลยส่งอะไรไปไม่ตอบอะไรเลยโอ้
Okay, so like
my partner
so like เหมือนแบบมันเป็นที่
ภาษาไทยค่ะ
ท่องเที่ยว
ที่ท่องเที่ยว
แล้วก็เหมือนแบบถ่ายรูปได้
ทุกคนก็จะมาอยู่ที่นี่แล้วก็มันจะมีแบบจุดให้ถ่ายรูปมากมายนะคะ รวมถึงเมื่อกี้ก็คือที่เราไปนั่งเอ่อชิงช้าม้าหมุน เออ ก็เป็นจุดที่แบบหลายคนมาถ่ายรูปมาพาน้องน้อยมานะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นที่ของการที่แบบ คนมาถ่าย wedding กันเยอะเหมือนกัน แล้วเราก็มาเจอเพื่อนเรานะคะ นี่คือนุกไอแล้วก็ here is that Lala
Hi. Hello.
and Kenza สวัสดีค่ะ
<laughs>
สี่ค่ะ
ชื่อ
ชื่อ
เคนซ่า
พิซซ่า
หนูน่ารัก
เออละ
มากค่ะ
มาค่ะ
อ่าและหนึ่งอย่างนะคะ ที่วันนี้partner ของดิฉันนะคะ คุณบีน่าต้องการไปก็คือเป็น K-pop Store นะคะ ซึ่งอยู่แถวนี้ เขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตก แต่ยังไม่ตก หวังว่าจะไม่ตก ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนต่อหลังจากนี้ คิดว่าน่าจะไป K-pop Store ตามเพื่อน partner ของดิฉันนั่นเอง แต่เดี๋ยวไปหาอะไรกินไอติมก่อน ตรงนี้เขาจะมีร้านพิซซ่าที่อร่อยด้วยใช่ไหมอยากมีร้านพิซซ่าอยู่ตรงแถวนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
เราอยู่ตรงไหนนะคะ
เราอยู่ที่ร้านพิซซ่าชื่อว่าอะไรคะน้ำบอล รามอน Good morning
Morning.
เป็น day ที่ สาม แล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ จะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยแทบจะไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเลย เพราะว่ามัวแต่แบบเจอเพื่อนนู่นนี่นั่น แล้วก็
Catching up.
catching up แล้วก็แบบ เออทำไมกินอย่างนั้นนะ คนนี้ชอบน้ำผึ้งมาก ก็เลยไม่ค่อยได้แบบถ่ายอะไรมากนะคะ ก็มีแบบไปขึ้นม้าหมุน แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่บน rooftop ซึ่งก็เป็นวิวที่สวยมากๆนะคะ ก็เลยแบบว่าอิ่มเอมบรรยากาศอยู่ก็เลยไม่ได้แบบว่าถ่ายอะไรมาก แต่ว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไป explore นิวยอร์กกันทำเป็นเหมือนเราไม่เคยมา ดีไหม สอบแรกเดี๋ยวเราไปย่านโซโหก่อนนะคะ เพราะวันนี้เราต้องการเสื้อผ้านิดนึง เหมือนเราแทบจะไม่ได้มีเสื้อผ้ามาเยอะ เราอยากมารีบมามากจนแบบจัดเก็บเสื้อผ้าแบบอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าเยอะ ย่านโซโหก็จะเป็นแบบแหล่งแบบช้อปปิ้งนะคะ ที่แบบมีเสื้อผ้าหลากหลาย แล้วก็อะไรให้เด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีร้านสลามด้วยพี่บี
Yeah.
เดี๋ยวเราไปกันนะคะ แต่ว่าเช้ามาวันนี้เราจะเริ่มด้วยนี่ก่อนเลยค่ะ
Breakfast.
breakfast เดี๋ยวเจอกันค่ะนิวยอร์กซิตี้วันนี้นะคะหลังจากที่เราได้ทานอาหารเช้าเมื่อกี้เราก็ไปช้อปปิ้งกันมานิดหน่อย แต่ว่ามาถึงตอนนี้นะคะบีน่าเขาอยากจะกลับมาอยู่ที่มาอยู่ไม่ใช่มาดู มาดูที่ย่านบ้านเก่าที่เคยอยู่เมื่อปีกว่าๆซึ่งเราก็เคยถ่ายลงใน Waze World ไปบ้างแล้ว แต่ว่ารอบนี้เราจะบอกแล้วกันว่าเราอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง ตอนนั้นเมื่อปีกว่าๆเรามาอยู่ย่านเอ่อที่เขาเรียกว่า
Tribeca.
ไทรเบคาซึ่งอยู่อพาร์ตเมนต์นี้ค่ะ นี่เลย ให้ย้อนกลับไปดูได้นะคะ นี่มีน้องคนนี้คิดถึงมากๆ และต่อจากนั้นค่ะบีน่า
มาไปพักก่อน
ไปพักก่อนเหรอคะ โอเคบีน่าเขาก็จะใช้เวลาในการที่จะหลังเลิกเรียนใช่ไหมคะลูก
ก่อนเอ่อ sundown
ไปว่ายน้ำก่อนอะไรก็แล้วแต่หลังเลิกเรียนก็จะมาที่ park ซึ่งตรงเนี้ย
มันยังมีการ์ดไหม
มีการ์ดเหมือนกันนะ เหมือนของเก่าอะยังมีอยู่ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยตอนนั้นที่ได้อยู่กับลูกๆหกเดือนหกเดือนกว่า
Oh yes.
ๆนี่ค่ะก็จะไปเจอ park ที่เด็กๆเขาไปกันตอนเวลาหลังเลิกเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์แล้วก็นัดเจอเพื่อนๆแถวนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะอืมที่นี่เลย ซึ่งมันก็จะติดแม่น้ำฮัดสัน
Wow. แล้วก็ตอนมันแบบช่วง fall มันจะหนาวมาก
ใช่เพราะว่าลมมันเย็นใช่ไหมคะ
ใช่
ตรงนี้ก็คือเป็นแบบ
park แบบที่วิ่งเล่นได้
park ที่วิ่งเล่นแล้วก็แบบวิวสวยมากทุกคน
ใช่
แล้วอพาร์ตเมนต์เราก็อยู่ตรงนี้นะคะก็จะลงมาเดินเล่นกันแถวนี้เป็นไงลูกชีวิตตอนนั้นเป็นไงคะ
อ่า มันก็สบายดีนะ
<laughs> ก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งที่ได้อยู่ที่นิวยอร์กนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงเรียนกันด้วย โอ้วันนี้อากาศดีมาก เราได้กลับมาที่ย่านเก่าที่เราเคยอยู่นะคะ อันนี้คือ park ที่แบบเด็กๆขี่จักรยานวิ่งเล่นมากับเพื่อน ใช่ไหมคะ
เนี่ยแล้วก็ตรงนั้นคือ playground
อ่าแล้วก็มี playground อยู่ด้านนู้นนี่สนามบาสแล้วก็ playground เดี๋ยวพาไปดูค่ะเดี๋ยวบีน่าจะทำให้ดูนะคะว่าออกไปโรงเรียนตอนเช้าไปยังไงคะ เดินจากตรงนี้มามีชอบขอถ่ายรูปแถวนี้ใช่ไหมคะ <laughs> เดินไปโรงเรียนได้ ซึ่งโรงเรียนใกล้มาก แต่ก็ชอบไปสายมาก
พูดแบบแบบคิดว่ามัน ไม่เลทแค่เลท
แต่ late ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น high school ที่ต้องบอกว่าต้องเรียนเก่งๆ ใช่ไหมคะ <laughs> นี่ค่ะเป็นหนึ่ง high school ที่แบบต้องเรียนเก่งๆ จะเข้าได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทางประจำที่เดินไปโรงเรียน ถ้าใครไปย้อนดูใน อี พี เก่าๆ ของ Waze World นะคะ
No, no.
โรงเรียนวันแรกนะคะ
Where's my class? Charlotte.
แค่หนาวมากหนาวน้อยใช่ปะ
Twenty Marcus? No, like the the blue shirt.
ใช้ตั้งแต่วันแรก จะได้ไม่เลท วันสุดท้ายของการไปโรงเรียนแล้ว เราได้เรียนหนึ่งเทอมที่นี่ที่นิวยอร์กเป็นไงบ้างคะ
ดีมาก ดี
เด็กๆมีความสุขไหมคะ
มาก ปุ๊บขอบคุณหมามีที่หมามีให้มาเรียน
จริงเหรอ ว่าหนูมีความสุขใช่ไหมลูก แต่ยังไงเราต้องกลับก่อนนะลูกนะ ปีนี้นะ ก็
กลับมา
ใช่ ก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ นี่ตอนที่แบบว่ามันหน้าหนาวตอน fall สีมันเป็นเป็นสีเหลืองๆเลยนะลูกเนาะ
แล้วก็ตรงนั้นคือเหมือนแบบที่ซื้อขนมแบบเซเว่นแต่มันเป็นแบบของอเมริกัน
มาค่ะ ซึ่งบีน่ากับบุ๊กลินแวะเกือบทุกวัน
เกือบทุกวันก็ทุกวันอ่ะ
<laughs> ไปค่ะ
อืม อืมเอาตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ ทางเข้าโรงเรียนหนู
หนูเข้าตรงนี้
เข้าทางนี้ลูก อืม ทางนู้นเดินตรงไปจะต้องผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน เอ้า ลืมแล้ว
หนูผ่านด้านนี้
เวลาเราไปส่งตอนเช้าเราไปด้านนู้น แม่ลูกเถียงกันแล้วค่ะ อ้าวซูเปอร์ไปไหนแล้วบี อ๋อ อยู่นี่ อยากซื้ออะไรไหมคะ นี่ค่ะซูเปอร์ที่จะต้องแวะก่อน นี่ก็คือรั้วประตูที่แม่ก็จะต้องแบบมาเกาะดู แล้วเด็กสองคนเขาจะเห็นแม่ไวมาก เพราะมันจะไม่ค่อยมีแม่คนไหนมาแอบดูที่รั้ว แล้วก็มีหม่ามี
มีอยู่คนเดียวแล้วก็เพื่อน
แล้วก็จะบอกว่า แล้วก็จะบอกว่า ขอมาพี่ขออย่างเงี้ยเขินสุดเวลาแม่มา
แล้วก็หม่ามีชอบมาแบบกับเพื่อน
กับเพื่อน เวลาเพื่อนมาหาก็มาพามา พี เอส แปดสิบเก้า หนึ่งใน memory ของลูกๆ เรียบร้อยหลังจากได้มาเยี่ยมโซนเก่า ใช่ไหมคะ
Yep.
happy ไหมคะ
Yeah.
จำไม่ได้ด้วยว่าเดินมาโรงเรียนยังไง งงมากปีหน้า <laughs> จากนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เมืองอเมริกา แต่เราขอบินไปเกาหลีแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ เพราะพี่น่าต้องการจะบินไปเกาหลีค่ะ ไปถนน สามสิบสอง ใช่ไหมคะพี่น่า
On Fifth Avenue.
On Fifth Avenue นั่นก็คือประเทศเกาหลีที่อเมริกา คือเราจะไป Korean Town นั่นเองค่ะ เพราะว่าน้องคนนี้รักทุกอย่างที่เป็น Korean ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ Let's go to Korean Town มาถึงแล้วนะคะ เกาหลี
ทะเดง
<laughs> แสดงจริงๆแล้วนั้นอยู่ที่
Korean Town.
Korean Town ค่ะ แหล่งที่พี่บีอยากจะมามาก วันนี้คุณจะไปที่ไหนคะ คุณบอกสิคะ
ไป K-pop store ไปเหมือนแบบไปซื้อของแบบอัลบั้มของเขา
อือหือ จะบอกว่ามาทริปนี้นะคะ ทั้งสองคนทั้งบีน่าและก็มุกลินก็จะมีงบที่ให้ซื้อของได้ แต่อยู่ในงบประมาณนะคะ แล้วก็ห้ามเกินงบนั้น ตอนนี้ของบีน่าประมาณครึ่งแล้ว
No สองร้อย
โอเค งั้นถ้างั้นเนี่ย
สองห้าสิบสองห้าสิบ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ลองดูนะคะว่าตรง K-pop เนี่ยจะหมดไปเลยหรือเปล่างบนี้นะคะ ต้องกลับไปทำงานเก็บเงินใหม่นะคะ โอเคไหม
Yeah.
โอเคค่ะ ปิดท้ายนะคะทริปนี้ด้วยการว่ายน้ำกับลูกสาว <laughs> ทริปนี้เป็นไงคะ
สนุก
สนุกได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำบ้าง
ได้ไป K-pop store
K-pop สอันนี้คือที่สุดเลยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
โอเค ดีใจไหมได้อยู่กับมามี อยู่กับมามีสองคน
Yeah.
คิดถึงน้องชายยัง ทำไมอะบี
<laughs> อื
คิดถึงนิดนึงไหม
มนิดนึง
คิดถึงแล้วมามีคิดถึงมุกลินแล้ว
แบบเนี้ย <laughs>
โอเค เดี๋ยวมามีก็ต้องมีทริปแบบนี้กับน้องด้วยนะ
โอเค
ได้ไหมคะ แล้วหนูก็ไปกับ daddy ด้วยได้ไหมคะ
Yeah, okay.
ข้างหลังหนูเป็นอะไรคะ
เป็น New York City.
ตอนนี้เราอยู่ฝั่งบรุกลินใช่ไหมคะ
Yeah. อันนั้นคือ Manhattan.
เราก็จะเห็นแมนฮัตตันด้านหลังใช่เลย ทริปนี้นะคะก็น่าจะจบ อี พี นี้แบบเพียงเท่านี้ เดี๋ยว อี พี หน้าลองดูว่าเราจะไปไหนกันอีกนะคะ ก็คิดว่ายังอยู่อเมริกาอยู่ใน อี พี หน้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ก็หวังว่าต่างๆนานาจะเป็นประโยชน์กับทุกคน สนุกให้ความบันเทิงบ้างเนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีลูกสาวลูกชายมี Family ที่แบบว่าเป็นคู่พี่น้องก็พยายามจะแบบอยากจะมีช่วงเวลาที่เขาสามารถจะได้อยู่กับเราสองคนบ้าง โดยเวลาของเขาเอง ไม่ต้องแบ่งกับน้องชาย ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ อุ๊ย อ่ะก็ลองดูนะคะว่าจะเผื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็เป็นหนึ่งคลิปสั้นๆของแม่กับลูกสาวนะคะ ในต่างๆนานา อี พี นี้ขอบ๊ายบายแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ
โอเค
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย